เพื่อความปลอดภัยนะเวลาถอดล้อออกมาเนี่ย ถ้าถอดล้อออกมาแล้วสถานีแล้วก็เอาล้อเนี่ยนะไปวาง ตรงใต้คัสซีนะครับ อันนี้ที่เพื่อความปลอดภัยของการปฏิบัติงานนะ ไปวางไว้ กันไว้ถ้าเกิดแม่แรงมันล้มนะ เราจะได้ปลอดภัยนะครับ เราก็จะมองเห็น ตัวนี้ฮะ หลังจากเราถอดล้อออกนะฮะ ก็จะมองเห็นชุด เบรกชุด disbrak นะครับของ TFR ก็หน้าตาประมาณนี้นะฮะ แต่ก็ จริงๆแล้วก็แทบทุกยี่ห้อนะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวผม ตรงนี้มันก็จะมี ตัวล็อก มีตัวล็อกอยู่ทำไงดีเอ่ย เดี๋ยวนะ โอเคอันนี้ไว้ก่อนนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะฮะ หน้าตาของผ้าชุด disbrak นะครับ รถกระบะ หรือรถยนต์แทบทุกรุ่นนะฮะก็จะเหมือนกันนะ ก็ จะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ หลังจากที่เราถอดล้อออกนะครับก็จะเจอชุดเนี้ย ไอชุดเบรกชุด disbrak ล้อหน้านะแต่รถบางรุ่นปัจจุบันนี้รุ่นใหม่เขาจะเป็น disbrak เนี่ยทั้ง4ล้อเลย นะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆนี่ก็จะเป็น disbrak เฉพาะล้อหน้า ส่วนล้อหลังนี่ก็จะเป็นดรัมเบรก นะเป็นดรัมเบรกเป็นแบบก้ามปู นะฮะเป็นแบบก้ามปู หลายๆคนเคยเปลี่ยนในรถ จักรยานในรถมอเตอร์ไซค์ฮะจะคล้ายๆกัน นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะมีน็อตนะ น็อตสายมันเบรกนะแต่เราไม่ต้องถอดนะครับไม่ต้องยุ่งอะไรกับมัน นะฮะ ของ TFR นี่ตัวสลักร้อยจะอยู่ด้านบน จะสังเกตว่าตรงนี้จะไม่มีเหลี่ยมนะ จะเป็นสลักตัวในนะฮะเหลี่ยมจะอยู่ด้านใน เพราะฉะนั้นเราไม่ไขตัวนี้นะครับเราจะไขตัวล่างมันจะมีตัวล่าง นะฮะ ตัวล็อกตัวล่างนะ หัวมันจะเป็นเหลี่ยมนะ เป็นเหลี่ยมเบอร์14นะครับเป็นเบอร์14เนี่ย เบอร์14เราก็จะใช้ หัวบล็อกนะควรจะเป็นกุญแจบล็อกนะ เป็นบล็อก บล็อก ควรจะเป็น บล็อกนะ เพราะว่าถ้าไปใช้ปักตายไม่ได้นะฮะใช้ปักตายนี่ หัวน็อตนี่อาจจะเสียเลย นะครับควรจะเป็นบล็อกหรือน่าจะเป็นกุญแจประแจแหวนนะน่าจะได้นะประแจแหวนที่คุณภาพดีๆหน่อยนะ เบอร์14นะครับ ขันออก นะขันออกปกตินะ ขันซ้าย นี่ ซ้ายนะครับ ขันง่ายขันไม่ยากเลย มือเดียวฮะ ขันออก ตัวนี้จะเป็นน็อตยึดนะฮะ น็อตยึด ขันก็ถอดออกได้ นะฮะ ก็ยกชุดนี้ขึ้นเลย ฮะ ยกขึ้น ประมาณนี้ ก็ เขาก็จะลอยขึ้นมาอิสระนะ ลอยขึ้นมาอิสระแล้วก็ผ้าเบรกก็จะยังค้างอยู่เดี๋ยวผม ตั้งกล้องมาแล้วกัน โอเค มองเห็นป่ะครับ แล้วแต่นะครับบางคนก็ ไม่ถอดก็มีง้างมา ก็เปลี่ยนได้เลยนะถ้าไม่อยู่ก็เอาอะไรมามัดโยงไปก็ได้ ใช้เชือกใช้ลวดมา มัดโยงใส่ตรงหัวโช้คตรงไหนก็ได้ให้มันอยู่อย่างเงี้ยแล้วแกะผ้าเบรกได้เลยเปลี่ยนได้เลยแต่บางคนก็มองว่าไหนๆเราก็ได้รื้อแล้วว่า เอาถอดออกมาหน่อยก็ดีเหมือนกันนะครับถ้าทำได้ถ้าถอด ก็ถอดตัวนี้ ถอดมาหรือไม่ก็ อาจจะใช้ถอยนิดเวลาจะประกอบก็จะระบีทาหน่อยแล้วกันเพราะว่ามันนานละ อายุการใช้งานมันนานมากแต่ถอดนี้ก็ดีฮะ ถอดมาทำความสะอาด ทั้งตัวสลักนะตัวรูตัวสลักแล้วก็เวลาประกอบก็ จะระบีหน่อยเนาะ จะระบีหล่อลื่นหน่อยแล้วกัน ไหนๆมันก็ได้รื้อแล้วนะครับ แล้วก็ใช้ เหล็กแบน เป็นไขควงก็ได้นะ ไขควงแบนนะ มาแง้มลงผ้าเบรก แค่งัดมาเลยนะครับ งัดมาตรงเลย นะประมาณนี้ งัดมา เจอผ้าเบรกชุดเก่าเนาะ อันนี้จะมีแผ่น ตัวนี้จะมีแผ่นซิปอยู่นะ ก็ดูว่าตัวใหม่เราจะใส่หรือเปล่ามันมีมาในกล่องให้หรือเปล่าไม่รู้นะถ้ามันมีก็ใส่นะครับ ถ้าไม่มีก็ไม่ใส่ไม่เป็นไร ดู ถ้าเราใส่ได้มันก็ดีอ่ะมันก็เพิ่ม เหมือนกับว่าเพิ่มความหนาของ ตัวผ้าเบรกมานิดนึง ตัวใหม่อันนี้ซื้อมาแล้ว นะครับชุดนี้ จะมีให้สองล้อสองล้อหน้า ให้สองล้อหน้า สองล้อหน้า สี่ชิ้นนะ เราจะนี้ให้มา สองคู่นะฮะสองคู่ ก็คือ4ชิ้นนะ ให้เรามาใส่นะครับ ตัวนี้เขาไม่ได้ให้มานะแผ่นซิมตัวรองเนี่ยไม่มีแผ่นเหล็กเนี่ย ใหม่เนี่ยไม่มีให้มา สังเกต เวลาทำไมเราต้องเปลี่ยนผ้าเบรกสังเกตอันเก่าเนี่ยเห็นไหม มันจะสึกลึกมากจนจะหมดแล้วจนจะถึงเหล็กแล้วนะฮะ เราช่างก็จะอาศัยหลักการตรงนี้ฮะร่องอ่ะที่เขาทำร่องไว้เนี่ย นะฮะ ผ้าเบรกควรจะหมดไม่เกินร่องแต่ตัวนี้มันหายไปเลยไหมร่องหายไปเลย นะครับเพราะฉะนั้นยังไงมันก็สมควรเปลี่ยนมาตั้งหลายปีแล้วแต่ยังไม่ได้เปลี่ยนเฉยๆนะครับเขาเรียกว่าใช้จนคุ้มค่า นะใช้จนคุ้มค่า โอเคนะครับแล้วก็ใส่ไปเลยนะครับ เหมือนกันเลย หมดเกลี้ยง นี่พบค่ำแล้วนะครับ เริ่มจะมองไม่เห็นแล้ว เนี่ยแค่นี้ ก็ไม่มีอะไรฮะก็สวมเข้าไปเฉยๆเนาะ สวมเฉยๆนะครับเพราะฉะนั้นแผ่นซิมนี่ คงไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ แต่ของเดิมมันมีมานะของใหม่ก็เราไม่ใส่ก็ได้นะเพราะ เขาทำมาหนาอยู่เนาะ ทำมาหนาอยู่ไม่น่าใส่ไม่ใส่ก็ได้นะ อันนี้ก็ ก่อนประกอบก็จระบีชโลมทั้งหน่อย จะได้ คล่องๆนะ คือเมื่อกี้ที่เราถอดมาเนี่ยผ้าเบรกมันผอมมากใช่ไหมครับ ตัวแม่ปั๊มตัวเนี้ย มันก็จะดันสูงอยู่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเวลาเราใส่เข้าไปเฉยๆเนี่ยมันจะใส่ไม่ได้นะ มันจะต้องดันแม่ปั๊มตัวนี้กลับ นะฮะดันแม่ปั๊มตัวนี้กลับ ถ้าเป็นอู่ซ่อมส่วนใหญ่ก็จะมีปากกาคีบนะ มีปากกาคีบแล้วหมุนหมุนอัดให้มันเข้าไปแต่เราไม่มีปากกาคีบเราไม่ใช่ช่างเราไม่มีถึงขนาดนั้นนะฮะเราทำเองดังนั้นเราก็ต้องหาวิธีอื่นนะครับถ้าเป็นช่างก็จะมีปากกาคีบแล้วก็หมุนหมุนแล้วมันก็จะบีบเข้าไปใช่ไหมครับ บีบแม่ปั๊มถอยหลังเข้าไปแล้วสวมลงง่ายแต่เราไม่มีปากกาคีบสมมตินะเราก็ใส่เข้าไปก่อน นะครับ ของเรานี่ ทำแบบบ้านๆนะฮะ ใส่เข้าก่อนนะฮะมันจะใส่ไม่ได้ไหมครับ ใส่ไม่ได้มันชน นะเพราะนั้นเรา ก็ต้องหาวิธี นะครับในที่นี้ผมจะใช้เหล็ก ใส่ไม่ได้มันชน นะเพราะนั้นเรา ก็ต้องหาวิธี นะครับในที่นี้ผมจะใช้เหล็ก ก็คือเหล็กธรรมดาเราเนี่ย นะเหล็ก เส้นเราเนี่ยนะฮะ ผมก็น่าจะใช้วิธี งัด นะฮะใช้เหล็กที่งัดระหว่างขอบแม่ปั๊มตัวในเนี่ยตัวเนี้ย กับบาร์เหล็กตัวนี้นะฮะ มองไม่เห็นเปิดแฟลชเลย นี่ฮะต้องใส่ พอเราง้างเนี่ยฮะ ตัวลูกสูบปั๊ม พอเรางัดเข้าไป ให้มันจมเข้าไปนะน้ำมันเบรกก็จะไหลย้อนขึ้นไปบนที่ บริเวณเนี่ย ถังน้ำมันเบรกด้านบนอ่ะ ก็จะย้อนไปมันจะยังไม่ดันลงมานะครับถ้าเราไม่เหยียบเบรก นะครับเข้าไปมันก็จะอยู่เลยเข้าไปปุ๊บก็จะเป็นนิ่งเฉยๆ นะแล้วก็ใส่นะใส่เข้าไป ตัวนี้มีลูกยางนะ เพราะฉะนั้นเวลาใส่ มันก็จะใส่ได้ไหม ใส่ได้ ลูกยาง ไอ้ตรงรูปะนะ จะมีรูอยู่นะ เนี่ยตรงรูอย่างเงี้ย ที่เรามีน็อตใช่ไหมครับ ก็คือน็อตเนี่ย นะ เขาจะบินไหม น็อต สลัก จะบินไหน จะบินไหน ก็เบอร์14ครับขันเข้าเหมือนเดิม แค่ตึงมือให้อยู่พอ โอเค แค่นี้ก็ประกอบล้อเลยครับ นะก็เอาล้อมาใส่คืน โอเค ก็นำล้อมา ประกอบคือก็ใช้ได้แล้ว อันนี้คือ การเปลี่ยน ผ้าดิสเบรกง่ายๆนะฮะมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะ เนาะ แค่ถอดล้อ มีแม่แรงนะ มีแม่แรงถอดล้อ มีแม่แรงยกขึ้นแล้วก็ถอดล้อ แล้วก็ เบอร์14เบอร์เดียว นะ เบอร์14เบอร์เดียว ครับโอเคครับคลิปนี้ก็ คงมีแค่นี้นะครับ สำหรับสาระการเปลี่ยนผ้าดิสเบรกนะฮะของรถยนต์ ทั่วๆไปนะครับก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะฮะ ก็สามารถซื้อมาทำเองได้นะฮะ ไม่ต้องเสียตังค์เนาะโอเคคลิปหน้าพบกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ